สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ ที่ เอ็ม บี เค Center นะครับ Skywalk เอ็ม บี เค นะครับพี่พี่วันนี้ก็จะมาอัปเดตนักท่องเที่ยวให้ พี่พี่รับชมเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สี่ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะนี้ เวลาหนึ่งทุ่มพอดีพอดีนะครับพี่ๆเอาไปเบิ่งนำกันว่านักท่องเที่ยวจะมาเยอะแยะขนาดไหนนะครับ ที่นี่นะครับพี่ๆใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ นักท่องเที่ยวทยอยมาที่นี่เยอะแยะมากมายนะครับ หลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับเกิดขึ้นที่พม่าสะเทือนถึงไทยนะครับแต่ที่นี่ ยังคงสดใสและสวยงามเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ รถไฟนะครับยังไม่เป็นอะไรเด้อนะครับวิ่งได้ปกตินะครับ จุดนี้นะครับ คือว่าหลังจากเหตุการณ์ แผ่นดินไหวเกิดขึ้นบอกเรื่องก็บ่ได้มาอัปเดตนะครับวันนี้ก็ถือโอกาส มาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคยเช่นเคยนะครับ สี่เมษายนแล้วนะครับอีก แปดเก้าวันข้างหน้านี่ก็เริ่มเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ ท่องเที่ยวที่นี่ วันนี้นะครับวันศุกร์ดูโล่งๆเด้อนะครับพี่ๆ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับหรือว่าคนอาจจะไปที่สยามสแควร์นะครับเพราะว่าตรงนั้นมีงานเดี๋ยวบอกก็แหล่งก็จะไปอัปเดตตรงนั้นแหละครับอีกคลิปหนึ่ง จะว่านะครับมีแต่สาวๆครับที่มาถ่ายรูปกับป้าย รางรถไฟนะครับที่ เอ็ม บี เค Center เพิ่นยังบ่ได้ จัดแบบ ยังบ่ทันเตรียมนะครับพี่ๆเทศกาลสงกรานต์ในสกายวอล์กนะครับ พื้นที่ยังคงสะอาดงามตานะครับจุดนี้ ครับ สาวๆจะชอบป้ายตรงนี้นะครับเวลารถไฟ วิ่งมานะครับสวยมากเห็นบ่ โอ้ยงามหลายงามหลายงามหลายนะครับ ถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยนะครับ ฝรั่งต่างชาตินะครับชอบที่นี่ บางคนก็ใส่ชุดนักเรียนไทยก็มีนะครับฝั่งนั้นกำลังออกมานะครับหรือว่าเป็นนักเรียนจริงบ่หรือว่าเป็นนักท่องเที่ยว
Wi-Fi มันเลยหมด
ที่มาเยอะแล้วมาเยอะแล้วนะครับพี่ๆ โอ้นักท่องเที่ยวจะมาเป็นช่วงๆกลุ่มๆนะครับ ข้างหลังบ่าวกิแหล่งนี่ก็คือชาวต่างชาตินะครับ ตรงนี้นะครับพี่ๆเห็นบ่ โอ้มากันเยอะเลยนะครับมาเป็นกลุ่มเลยพวก ออกมาจากสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ ที่นี่นะครับสกายวอล์กก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ สะอาดงามตาเดินได้สบายสบายนะครับ มาจากตรงนี้ก็เยอะนะครับ ป๊าด ต้นเดือนเมษาเริ่มหลั่งไหลมากันแล้ว หลายคนกะมารอเล่นสงกรานต์ที่เมืองไทยนะครับ รถไฟฟ้าก็วิ่งมาบ่อยๆนะครับเห็นได้ว่าความสะดวกสบายในการเดินทางของคนไทยนะครับ ทุกสิบไม่ถึงสิบห้านาทีเลยนะครับพี่ๆ แวบแวบกายไปกายมานะครับ เยอะจริงๆ มาอีกแล้วเห็นไหม แป๊บเดียว โอ้สุดยอดสุดยอด นี่ครับมาแล้วมาแล้วนักท่องเที่ยว เต็มที่นี่แล้วครับ ข้างหน้าห้างนะครับส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งต่างชาตินะครับสกายวอล์กรับรองนะครับพี่ๆสถานที่ท่องเที่ยวของคนไทย จะมีนะครับรปภเห็นบ่ โอ้ยต่างชาติแผ่นดินไหวก็ไม่กลัวนะครับเพราะว่าเขาเชื่อมั่นนะครับในการดูแลเอาใจใส่ของคนไทยนะครับเวลาเกิดเหตุการณ์นะครับจะ ได้รับความช่วยเหลือแบบเร็วมากนะครับ เพิ่นก็เลยประทับใจนะครับอยากมาเที่ยวเมืองไทย เพราะว่าต่างชาติเขารู้นะครับเป็นปรากฏการณ์ภัยธรรมชาตินะครับ ทุกประเทศนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นภัยธรรมชาติ แต่ที่นี่นะครับ ฝรั่งเริ่มเดินออกมาแล้วเดินออกมาแล้ว ห้างก็จะมีเด็กเล่นดนตรีนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นต่างชาติยืนตกตะลึงนะครับ มาเห็นสกายวอล์กแห่งนี้ งดงามงดงามนะครับถ่ายรูปกันยกใหญ่ ที่สำคัญนะครับถนนพังนี่เห็นแล้วก็ ออนซ่อนมากๆนะครับไทยแลนด์ โอ้ยนะครับถนนพญาไทสวยสุด ค่ำคืนของวันนี้นะครับ ฝรั่งถ่ายรูปกันแซวแซวนะครับเวลารถไฟ แล่นผ่าน สวยมากนะครับห้างเมืองไทย กำลังหลั่งไหลออกมาแต่หน้าห้างนะครับ โอ้เต็มหมดเลยทางนั้น สวนสวยสวนสวย มารอเล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทยนะครับ เบิ่งครับพอชาวต่างชาติมาเห็นสิ่งนี้ ถึงกับบอกกันเลยว่าโอ้ my god นะครับเพื่อนว่า โอ้โห สุดน่าทึ่งจริงๆนะครับ ต่างชาติชอบสกายวอล์กตรงนี้นะครับ สะอาดสีเขียวๆนะครับพี่ๆ เขียวแบบรักธรรมชาติมีรถไฟฟ้า สองชั้นนะครับ สี่เส้นนะครับตรงนี้ เพราะว่าทางรถไฟฟ้านะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆยังคงอยู่ครบนะครับเพราะว่าคนไทยเก่งนะครับ ในการออกแบบอาคารนะครับต้านแผ่นดินไหวได้นะเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรเลย จุดนี้ก็กำลังก่อสร้างนะครับพี่ๆ ตรงนี้น่าจะเป็นเซ็นทรัลสแควร์ ข้างหน้านี่ครับกำลังทำอยู่ ตรงนี้เป็นถนนพระรามหนึ่ง สวยงามสวยงาม บ่าวกิแหล่งก็มาอัปเดตนะครับก่อนสงกรานต์เนอะนะครับวันที่สี่ เมษายนนะครับทั้งนั้นก็ชาวต่างชาติเดินมาเป็นกลุ่มเลย สามสี่คน พื้นที่ตรงนี้นะครับสะอาดมากๆสกายวอล์กทำใหม่ อ๋อพูดผิดนะครับพี่ๆฟุตบาททำใหม่นะครับฟุตบาทเพิ่นเพิ่งปูพื้นใหม่ สวยจริงๆ เหมือนนะครับคนเดินขึ้นเดินลงแต่ละวัน บางคนก็มากับลูกกับหลานนะครับฝรั่งต่างชาติ เต็มหมดเลย รถเยอะนะครับที่นี่ ฟุตบาทตรงนี้กว้างมากเห็นไหม โอ้กว้างแล้วก็สะอาด สวยจริงๆยอมรับว่าย่านนี้สวยงามสวยงามอีหลีครับฟุตบาทก็กว้างขวาง ฝรั่งต่างชาติมาเป็นครอบครัวเลยนะครับ นี่ก็สวยงามนะครับ มองไปทางนั้นก็จะเห็นรถไฟฟ้านะครับ วิ่งลงแบบนี้เลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้บอกกันแหล่งกับพาพี่ๆอัปเดตซัมนี่ก่อนเด้อนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บอกกันแหล่ง ทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่ๆ สามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้สนับสนุนบอกกันแหล่งโดยการกดแชร์ออกไปนะครับท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ